สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Basic Java Programming ขั้นตอนที่แล้วครับ เราทำความรู้จักกับองค์ประกอบพื้นฐานนะครับ ที่จะทำให้ตัว Java นั้นทำงานได้นะครับ ซึ่งองค์ประกอบพื้นฐานอันดับแรกก็คือจะต้องมีคลาสนะครับ องค์ประกอบอันดับที่ 2 ก็คือจะต้องมีนะครับการสร้าง method ขึ้นมานะครับภายในคลาส และองค์ประกอบที่3นะครับก็จำเป็นที่ต้องมี statement หรือว่า command หรือว่าคำสั่งที่จะทำให้โปรแกรมตัวนั้นรันได้นะครับ ในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักในเรื่องของ method เพิ่มเติมนะครับ โดยเราจะเน้น method ที่เราจะใช้งานบ่อยๆ ในการศึกษาพื้นฐานของตัว Java นะครับ ก็คือ method ที่ชื่อว่า main ในภาษา Java ซึ่ง method main นะครับในภาษา Java หรือว่า method โดยทั่วไปในภาษา Java ก็คือฟังก์ชันต่างๆ การทำงานต่างๆ ที่อยู่ภายในตัวคลาสนะครับยกตัวอย่างเช่นคลาสนี้สามารถที่จะทำการบวกเลข คูณเลข หรือว่าหารเลขนะครับ อาจจะใช้ในการทำงานทางคณิตศาสตร์ หรือว่าคลาสนี้อาจจะมีการแสดงผลออกไปที่จอภาพ แสดงผลออกไปที่ปรินเตอร์นะครับ ซึ่งภายในคลาสก็ต้องมี method ที่ทำงานนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ เหล่านี้เปรียบเสมือนกับการสร้างฟังก์ชันในภาษา C เพื่อที่จะให้ฟังก์ชันนั้นทำงานทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งนี่คือความหมายพื้นฐานของตัว method คราวนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าไปเริ่มต้นในการที่จะเขียนโปรแกรมบน NetBeans นะครับ method ที่เราจะสร้างเป็นอันดับแรกเพื่อที่จะศึกษาการทำงานของพื้นฐานของตัว Java นะครับก็คือ method main นั่นเองนะครับ ซึ่ง method main นั้นก็สามารถที่จะ ซึ่งในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ method main ในภาษา Java นะโดยที่ method main ครับก็จะเริ่มจากนะครับบรรทัดที่ 2 นี้นะครับ public static void main นะครับแล้วก็มีวงเล็บ string นะครับ argument หรือว่า args ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายปีกาเปิด ปีกาปิด เรามาดูว่าแต่ละตัวนั้นนะครับมีความหมายยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ทำงานอะไรใน method พื้นฐานหรือว่า method main นะครับที่จำเป็นที่ต้องมีภายในคลาสของภาษา Java ตัวแรกครับ public นะครับ เราจะเรียกทับศัพท์ว่า modifier ซึ่ง modifier เองก็จะมีประเภทของ modifier ในรูปแบบต่างๆ เราจะเข้าไปทำความรู้จักกับรูปแบบของ modifier ของ Java ว่ามี modifier ให้ใช้งานอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้ก็คือ public นะครับ public static void นะครับ void ก็คือ return type นะครับ return type ก็คือรูปแบบว่า method ตัวนี้นะครับ ต้องการที่จะให้ส่งข้อมูลหลังจากการประมวลผลแล้วนะครับ return ออกไปจากตัว method หรือไม่นะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็น method ที่เราจะ create เพื่อให้ Java ทำงานพื้นฐานได้นะครับ ก็คือ method main นี้ ภายในวงเล็บ string นะครับ args ตัวนี้ก็คือ argument นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำความรู้จักกับ modifier ว่ามีกี่ประเภทนะครับ เอาไว้ทำอะไรบ้าง ชนิดของ return type นะครับ ตัว method ชื่อ method การตั้งชื่อ method การสร้าง method นะครับ การ override method หรือว่า method overload นะครับ argument นะครับ นี่คือ method พื้นฐานจำเป็นที่ต้องมี 1 method ภายใน 1 class ซึ่ง method พื้นฐานที่จะให้ Java รันได้ก็คือ method main นะครับ พูดถึง method main ซึ่งเป็นองค์ประกอบนะครับที่อยู่ภายใน คลาสพื้นฐานที่เราจะใช้ในการเรียนรู้การทำงานของภาษา Java นะครับในวิดีโอ training ชุดนี้ เพื่อที่ให้ทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะเริ่มต้นในการเขียนโปรแกรมแรกนะครับ เราจะเริ่มจากนะครับ การสร้างคลาสขึ้นมา สร้างคลาสนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง class นะครับ หรือว่า keyword class ในภาษา Java นะครับ ตามด้วยชื่อ class ในที่นี้เราทำการสร้างคลาสที่ชื่อว่า test ขึ้นมานั่นเอง class test นะครับ ขอบเขตหรือว่าจุดเริ่มต้นของ class test ก็คือเครื่องหมายปีกาเปิดนี้นะครับ นี่คือ class test นะครับ ภายใน class test นะครับ ก็จะมีการสร้าง method 1 method นะครับ โดยที่ method นี้ชื่อว่า method main นั่นเองนะครับ ตัว public ที่กำหนดไว้ก็จะเป็นการให้ method อื่นๆ ที่อยู่ภายใน class นะครับ class หนึ่งสามารถที่จะมีได้หลาย method นะครับ คลาสอื่นๆสามารถที่จะเรียกใช้งาน method นี้ได้ จะต้องกำหนดเป็น public นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ modifier หรือว่าการให้ method ตัวอื่นสามารถเรียกใช้งาน method ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูประเภทของ modifier ว่ามีกี่ประเภทสำหรับการเข้าถึง method นะครับ ตัวต่อมาครับก็คือ static นะครับ static ในที่นี้จะกำหนดไว้คู่กับ method main นะครับ เพื่อที่จะให้โปรแกรมนั้นสามารถที่จะรันได้นะครับ เป็นการกำหนดเพื่อที่จะให้โปรแกรมนั้นสามารถที่จะทำงานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องสร้าง instance นะครับ ซึ่ง instance เองก็จะมีการบรรยายใน video training ตัวถัดไปนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ instance ว่ามีลักษณะหน้าตาหรือว่ารูปแบบการทำงานยังไงในภาษา Java นะครับ ในที่นี้ก็คือ static ตัวนี้ก็จะเป็น instance เพื่อที่จะให้ class main นั้นเริ่มต้นทำงานได้ Void นะครับก็จะเป็นการกำหนดนะครับการส่งค่ากลับคืนมายัง method นะครับ ซึ่งตัว method เองสามารถที่จะกำหนดให้ method อื่นเรียกใช้งานได้ หรือว่าสามารถที่จะกำหนดให้มีการคืนค่า หรือว่าไม่คืนค่าออกไปจากตัว method ได้นั่นเองนะครับ public static void นะครับ main ก็คือชื่อ method นะครับ ชื่อ method main นั่นเอง วงเล็บตัวนี้นะครับ ชุดนี้ก็คือ argument นั่นเองนะครับ argument ก็จะใช้สำหรับการรับข้อมูลเข้ามาภายใน method นะครับ เดี๋ยวเราจะทำความรู้จักกับ argument นะครับในการศึกษาวิดีโอ training ขั้นตอนต่อไปนะครับ แต่ในที่นี้วงเล็บก็คือ argument เพื่อที่ให้สามารถที่จะรับข้อมูลเข้ามาทำงานใน method ได้นั่นเองนะครับ public static void main นะครับ ตามด้วย string args ก็คือ argument นะครับ แล้วก็ภายในวงเล็บปีกาตัวนี้ก็จะเป็นขอบเขตเริ่มต้นการทำงานของ method นะครับ ภายใน method ก็จะมี command หรือว่าคำสั่งที่ใช้ในการแสดงผลออกไปยังจอภาพก็คือ system.out.println วงเล็บ test data นะครับ และปิดท้าย statement หรือว่า command ด้วย semicolon นะครับ ดังที่เราได้มีการเรียนรู้องค์ประกอบพื้นฐานนะครับ class method statement หรือว่า command นะครับ แน่นอนครับภายใน method เองก็จะต้องมีขอบเขตของ method ตัวนี้นะครับ method มีหลาย ๆ method ก็ต้องมีการสร้างขอบเขตเริ่มต้นของแต่ละ method และจุดสิ้นสุดของแต่ละ method นะครับ คลาสหนึ่งอาจจะมี method อยู่ภายในคลาสเป็น 10 10 method เพื่อที่ให้ทำงานตามวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ ขอบเขตสิ้นสุดของ method main นะครับ และจุดสิ้นสุดของ class test data ตัวนี้นะครับ และนี่ก็คือองค์ประกอบพื้นฐานของ method main นะครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเขียนคำสั่งลงไปภายในตัว NetBeans IDE นะครับ เพื่อให้ดูการ method main นะครับทำความคุ้นเคยกับ method main ในการทำงานของตัว Java ครับ